อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันเขมรหนีตายให้เวียดนามช่วยแต่เวียดนามเฉยเอาให้ฮุนเซนต้องคานเข่ามากราบตีนไทยทออรั่นกองทัพอากาศจะถล่มต่อเนื่องจนกว่าเขมรจะยอมปราสาทตาควายระอุเขมรยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แบบปูพรมตระกูลฮุนจบสิ้นแล้วสมรังสีเรียกร้องบรรดานักรบเขมรและประชาชนล้มอำนาจฮุนเซนพระเอกมาแล้วกริพเพนบินขึ้นถล่มเขมรกระจุยรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใครก็ไม่สามารถช่วยเขมรได้แล้วนะครับกองทัพไทยของเราไฟเขียวเดินหน้าแบบไม่มีเบรกแล้วฮะท่านผู้ชมครับใช้คำว่าเบรกแตกเข้าพื้นที่ทวงคืนทั้งหมดนะฮะท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทวงคืนมาได้แล้วนะครับสองจุดก็คือบ้านหนองย่าแก้วบ้านหนองจานแล้วก็ปราสาทคณาท่านผู้ชมครับได้รับการยืนยันมาแล้วเหลือพื้นที่ สามสี่ จุดท่านผู้ชมครับที่เราจะต้องยึดกลับคืนมาให้ได้นะครับกองทัพไทยลุกคาดขนาดนี้ทำเอาเขมรกลัวเหมือนกันนะครับกลัวไม่กลัวไม่รู้นะครับรัฐมนตรีเขมรต้องบินไปที่เวียดนามนะครับให้เวียดนามช่วยหลังจากที่สื่อของเวียดนามครับออกมาบอกกล่าวว่าเขมรขอความช่วยเหลือนะครับในการเจรจากับไทยให้หยุดยิงซึ่งโหเวียดนามเขาเนี่ยไม่ยุ่งอยู่แล้วท่านผู้ชมครับในหัวเวียดนามคงจะดังขึ้นมานะครับมึงเป็นคนยิงเขาก่อนก็ต้องแก้กันเองถ้าดูแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเขมรดิ้นตายท่านผู้ชมครับหาคนช่วยนะครับในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์นะซึ่งเข้าไปหาเวียดนามก็มีอยู่เรื่องเดียวก็คือนะครับอยากจะขอเครื่องบินนั่นแหละจากเวียดนามมาใช้นะครับซึ่งเวียดนามเขาไม่ยุ่งอยู่แล้วนะฮะ รบกับไทยมาสองวันเนี่ยกระสุนก็จะหมดนะครับอุปกรณ์อะไรก็โดนถล่มไทยเราเก็บหมดแล้วในตอนนี้นะครับวันนี้เองเนี่ยถล่มคลังแสง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แตกไปแล้วนะครับรวมถึงฐานสแกมเมอร์คาสิโนต่างๆนะครับ รถถังของเราบุกเข้าไปยิงกันแหลกนี่แหละคือความน่ากลัวของกองกำลังไทยที่อยู่ในอันดับ ยี่สิบห้า ของโลกนะฮะท่านผู้ชมอันนี้แค่เผินๆนะในความรู้สึกของผมเพราะดูจากกลยุทธ์ที่ทหารไทยของเราทำเนี่ยท่านผู้ชมครับจะรอให้เขมรเนี่ยสิ้นลมตายเองก็ได้นะครับคือนะครับคอยยึดปืนนะยึดจรวดของเขมรแล้วก็ปล่อยให้ระดมยิงมาเหอะนะครับเดี๋ยวกระสุนก็จะหมด ถึงตอนนั้นเองฮุนเซนร้องจากแน่นอนท่านผู้ชมครับแน่นอนว่าตอนนี้นะครับเขมรก็ยังคงยิงถล่มใส่ทางฝั่งของปราสาทตาควายอยู่นะครับอ่ะไปดูคลิปนี้กัน ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับไม่ใช่บุญบั้งไฟแต่อย่างใดนะครับนี่เป็นจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เขมรดาหน้าปูพรมใส่ตาควายท่านผู้ชมครับตอนนี้ซึ่งเป็นจุดที่นะครับโอ้โหทหารเขมรเนี่ยเสริมกำลังกันเข้ามาค่อนข้างเยอะในจุดนั้นนะครับมีการถล่ม บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ปืนใหญ่ปืนคอนะครับก็ต้องบอกว่าเขมรไม่ยอมคืนพื้นที่ให้เราแบบง่ายๆท่านผู้ชมครับเราก็หาวิธีเจาะช่องทางเข้าไป และล่าสุดนี้นะครับก็ได้รับข่าวร้ายอีกแล้วนะครับในเรื่องของทหารไทยของเราเสียสละพลีชีพในพื้นที่ปราสาทตาควายเพิ่มอีกแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยพระเอกมาแล้วนะครับกริพเพนบินขึ้นจากสนามบินเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมพิกัดไม่ขอเปิดเผยนะครับแต่ขึ้นไปแล้วนะครับเขมรเตรียมกระจุยได้เลยนะครับการไปทิ้งไข่ของกริพเพนในครั้งนี้นะครับ คุณวัฒนานานุ่วมเพิ่งออกมาเปิดเผยมันหมาดๆนะครับบอกว่ากริพเพนสองเกลอมาแล้วบินทิ้งไข่ที่หมายทางทหารเขมรกระจุยว่าอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมสองเกลอนี่น่าจะสองลำท่านผู้ชมครับในการพากันบินไปหย่อนไข่นะฮะท่านผู้ชมครับงานนี้รอตามข่าวกันอีกทีนะครับว่าเป้าหมายที่ไปทิ้งเนี่ยจะอยู่จุดไหนนะฮะท่านผู้ชมเหมือนอัดอั้นมาหลายเดือนฮะกองทัพอากาศไทยของเราตั้งแต่ปะทะกันรอบแรกเนี่ยโพสต์ไม่หยุดจนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยยิ่งออกมาตอกย้ำถึงความดุนะฮะของกองทัพอากาศไทยท่านผู้ชมครับโอ้โหเล่นเอาฮุนเซนขาอ่อนแน่แบบนี้ทอออกมาลั่นนะครับว่าทอจะดำเนินการนะครับถล่มต่อไปจนกว่าเขมรเนี่ยนะครับจะหยุดเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยของเราท่านผู้ชมครับโอ้โหอ่ะถ้าไม่ยอมก็จะถล่มต่อเอาให้คุกเข่าคานต่ำมากราบตีนไทยกันเลยทีเดียวนะครับ ต้องใช้คำว่าดุวันดุคืนเลยครับพรุ่งนี้ยังไม่ยอมอีกก็ถล่มต่ออีกนะครับสำหรับกองทัพอากาศไทยของเราทั้ง เอฟ สิบหก กริพเพนนะครับบินขึ้นกันแล้วนะฮะแม่หลายคนบอกว่าอยากเห็น เอ ที หก บ้างเมื่อไหร่จะมานะครับก็ไม่แน่เหมือนกันอาจจะได้เห็นเหมือนกันนะฮะถ้าเขมรยังดื้ออยู่ท่านผู้ชมครับงานนี้นะครับเละเป็นโจ๊กนะครับเพราะว่าทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับเสริมกำลังกันเข้ามานะครับเยอะเลยทีเดียวน่าจะตายกันเยอะใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรนะฮะอ่ะไปดูคลิปนี้
អាយជួយកូនចៅបងមើលត្រូវត្រូវ
ก็ต้องบอกว่าโดนเต็มๆท่านผู้ชมครับซึ่งทหารเขมรนายนี้นะครับรับไม่ไหวแล้วนะครับทำแนวชายแดนไทยของเราเนี่ยโจมตีกันอย่างหนักหน่วงนะครับแม่มีการแผ่นกล้องไปเห็นเพื่อนนอนกองอยู่ตรงนั้นด้วยก็ต้องบอกว่าสงครามมันไม่มีความปราณีอยู่แล้วนะครับต้องใช้คำว่า คุณเลือกที่จะก่อให้มันเกิดฮุนเซนก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะว่าคุณเอาคนของคุณมาเสียชีวิตตามแนวชายแดนเป็นจำนวนมากแล้วก็ยังคงขนเข้ามาอย่างเรื่อยๆนะครับตามแนวชายแดนซึ่งฮุนเซนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมเหมือนกันนะครับ ตามรายงานทางฝั่งเขมรเนี่ยนะครับก็ยังคงขนคนเข้ามาอย่างเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะทหารใหม่ก็เอาเข้ามาเป็นปุ๋ยแหละนะครับเพราะว่าระลอกแรกเสียไป หกพัน ระลอกนี้น่าจะคูณสองเข้าไปทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับทั้งกิฟเพนนะครับทั้ง เอฟ สิบหก พากันไปหย่อนไข่ขนาดนั้นรวมถึงปืนใหญ่ของเราไอ้เรื่องความแม่นไม่ต้องห่วงฮะ เออและยังไม่รวมถึงนะครับปืนคอของเราอาวุธยุทโธปกรณ์ปืนลงปืนเล็กนะครับที่ปะทะกันหน้าแนวเนี่ย ผมว่าเยอะกว่าเดิมเนี่ยคูณสองเท่าสำหรับทางฝั่งของเขมรนะครับซึ่งทางฝั่งไทยของเราเนี่ยได้รับรายงานล่าสุดเนี่ยนะฮะ จากเพจของคุณวาสนานานุ่วมนะครับที่เป็นนักข่าวอาวุโสฝ่ายการทหารเนี่ย รบกันสองวัน แปด เก้าท่านผู้ชมครับทหารไทยของเราเสียชีวิตสามนายบาดเจ็บห้าสิบสองนายนะครับเฉพาะวันนี้วันที่เก้าเนี่ยพลีชีพไปแล้วสองนายนะครับแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยยี่สิบแปดนายวันนี้วันเดียวท่านผู้ชมครับก็ขอแสดงความเสียใจ ต่อทหารกล้าและขอสวัสดี นะครับกับทหารทุกท่านที่รักษาดินแดนอธิปไตยของเราแลกด้วยชีวิตแลกด้วยเนื้อมานะฮะก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยก็ต้องบอกว่าถ้าฮุนเซนยังดื้ออยู่แบบนี้นะครับก็คงจะเห็นทหารเขมรเสียชีวิตมากเลยทีเดียวในคราวนี้นะฮะท่านผู้ชมจะเอาอยู่ไหมล่ะฮะฮุนเซนจะรักษาอำนาจได้หรือเปล่านะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าล่าสุดนี้นะครับทางฝั่งของโสมรังสีตีจากข้างในออกมาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าฮุนเซนนี่ศึกรอบด้านจริงๆนะครับรบกับไทยยังไม่พอนะครับยังต้องรบกับสมรังสีนะฮะท่านผู้ชมครับ ล่าสุดนี้นะครับได้รับการยืนยันจากทางฝั่งของสมรังสีเองเพิ่งออกมาโพสต์นะครับเรียกร้องท่านผู้ชมครับ ให้ประชาชนเขมรล้มอำนาจฮุนเซนแล้วนะฮะหลังจากที่สมรังสีครับอดีตผู้นำฝ่ายค้านของกัมพูชาไปตั้งรัฐบาลอิสระนะครับพลัดถิ่นใช้คำนี้แล้วกันนะครับซึ่งก็ไปตั้งกันอยู่ที่ฝรั่งเศสท่านผู้ชมได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ครับเรียกร้องให้บรรดานักรบเขมรและประชาชนเขมรร่วมกันลุกขึ้นมารวมพลังขจัดฮุนเซนออกจากอำนาจการปกครองแผ่นดินกัมพูชาหลังจากที่เขาเองเนี่ยนะครับเคยประกาศจัดตั้งรัฐบาลอิสระนะครับกัมพูชาเพื่อที่จะต่อสู้กับองค์กรสีเทาของฮุนเซนนะครับแล้วก็จัดตั้งสำเร็จด้วยในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับงานนี้นะครับโพสต์ข้อความเรียบร้อยนะครับจะยึดอำนาจฮุนเซนแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยเลือดขึ้นหน้าแล้วฮะท่านผู้ชมนะฮะจะยอมถอยให้ไทยเพื่อรักษาอำนาจของเองไว้หรือไม่ถ้าถอยก็เสียหน้านะครับก็ไม่ยอมอยากจะเสียหน้าสำหรับฮุนเซนนะครับแต่ไม่เสียหน้า สมรังสีเขาจะเข้ามาแทงข้างหลังแล้ว ตอนนี้เองเนี่ยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับสำหรับฮุนเซน จับตาในเรื่องนี้แหละฮะท่านผู้ชมครับว่าเขมรเนี่ยจะล่มสลายเพราะไทย หรือว่าจะล่มสลายเพราะสมรังสี และผมก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วนะครับประชาชนคนเขมรจะรุมถึง ฮุนเซนเองท่านผู้ชมครับสำหรับเรื่องนี้นะครับมีการยึดอำนาจกันอย่างแน่นอน เพราะว่าการตัดสินใจยิงไทยรอบสองนี้นะครับไทยไม่เอาไว้แล้ว ถ้าอยากจะตัดตอนนี้คือตัดตอนฮุนเซนเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตัดตอนอาวุธมึงหมดคลังแน่นะฮะและที่สำคัญเองต่อไปเขมรจะไม่มีทหารจะไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์และจะล้าหลังกว่าชาติในอาเซียนอีกหลายสิบปีเลยทีเดียวนะครับ อี พี นี้ผมมีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปนะครับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ